สึกเพลงนี้เนี่ย มีผมเต้นคนเดียว เหงื่อเต็มตัวเลย เช็คกันเช็คกันเช็คกันฮะเตรียมมาแล้วอ๋อช่วยเต้น โอ้โห แคนหล่อมาก หลังๆดูไม่ค่อยเต็มใจ ขอบคุณมากนะครับถือว่าสนุกสนานด้วยกันนะฮะวันนี้เนี่ยผมมา ภาคอีสานทั้งทีผมเนี่ยไปฝึกร้องเพลงอีสานมาแล้วนะครับผม ฮะมีน้องคนนี้บอกว่าเหรอ ที่นี่เพลงอีสานเพลงอะไรดังๆบ้างฮะเพลงอีสาน สาวขอนแก่นเนาะ แล้วหนุ่มขอนแก่นนะ อ๋อเพลงมันนั้นเพลงผู้หญิงร้องไม่ได้อะ อะไรนะ ฮักสาวขอนแก่นโอ้โหเยอะเลย มีเพลงไหนครับมีเพลงไหนครับเพลงของคนขอนแก่นเพลงอีสานเพลงอะไรฮะ อะไรนะ ฮักสาวขอนแก่นอ๋อ ร้องไม่เป็นครับผม เอาตรงกลางบ้างตรงกลางบ้างมีเพลงอะไรมีเพลงอะไรบ้าง ผัวเก่าสอนสินชัยโอ้โห นางฟ้ายาพิษโอเคครับพูดมาแต่ละเพลงผมร้องไม่ได้หมดเลย เพราะผมซ้อมมาเพลงเดียวโอเคครับผมฟังเพลงนี้กันเลยเพลงนี้ต้องเซิร์งนะโอเคป่ะ โอเคป่ะเซิร์งป่ะเพลงอะไรล่ะถามเพลงอะไรล่ะ ฟังกันเลยฮะมา